สวัสดีครับผมสำหรับรางวัล Most Trending on Social Media นะครับผมได้แก่
คุณอิงฟ้าวราหะและคุณชาล็อตออสตินครับผมยินดีด้วยครับ
ครับ
และนี่คือรางวัล Most Trending on Social นะครับผมคุณอิงฟ้าและคุณชาลอตนะครับ เชิญกล่าวความรู้สึกได้เลยครับ
ค่ะ
วู้ฮู้
ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับรางวัลนี้ก็รางวัลนี้เป็นของแฟนคลับทุกๆคนนะคะ ที่อยู่รักเราแล้วก็ support เราค่ะ ก็เดี๋ยวให้พี่ฟ้าพูดบ้าง
ก็โทษค่ะ ก็ดีใจนะคะที่ทาง Kazz Award ให้รางวัลนี้เราอีกหนึ่งรางวัลนะคะ ถือว่าเป็นความสำเร็จที่อยากจะไปฝากแฟนคลับมากที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบบ้านเดียวบ้าน <laughs> ขอไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวหรือว่าบ้านคู่นะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยที่รักแล้วก็ support อิงล็อตเป็นอย่างดีมาก ๆ ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็วันนี้หวังว่าพวกเราจะได้เห็นแฮชแท็กแบบว่าขึ้นที่หนึ่ง ตลอดตลอดไปนะคะ แล้วก็ขอให้สุดท้ายนี้ก็อยากจะขออวยพรให้ทาง Kazz Award เนื่องจากว่าครบรอบ 16 ปีนะคะ ขอให้เป็นสื่อที่แบบมีคุณภาพแล้วก็ปัง ๆ แบบนี้ตลอดไปนะคะ รักอิงล็อตน้อยๆ แต่ว่ารักนานๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ Most Trending on Social Media ค่ะ
โอ